นะว่าเรือพี่ถ้ามองจากด้านนอก มันจะคนละแบบกับเรือทั่วไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเลย นะคะเรายังคงไว้ซึ่งความต้องใช้คำว่าความคลาสสิกอะ
อืม
ถ้าทุกคนเห็นเรือลำอื่นในแม่น้ำเจ้าพระยาพี่บอกตรงๆบางทีแยกไม่ได้เพราะว่าทุกลำหน้าตาคล้ายกันหมดเลย แต่ว่าของพี่ถ้าบางคนจะบอกว่าแบบบางคนก็บอกอุ๊ยเชยจังเลยอะแต่พี่บอกว่าแบบ
อืม
ดูดีๆคือพี่อยากให้ กลายเป็นความไม่เหมือนใครไป
อื
นะคะแล้วก็
อๆๆๆ
เรือพี่ถ้ามองมาถ้ามองไม่ออกจะเห็นเลยไฟแวบๆๆๆๆแต่รู้แล้วเรือพี่แน่นอน
อื มๆๆๆ ครับ
นะคะนี่คืออย่างที่หนึ่งที่ เราพยายามคงไว้ตรงนี้อย่างที่สองคืออย่างที่พี่บอกว่าบริการดียังไงพี่ยังขอบริการดีเหมือนเดิม
อืม
นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเราไม่อยากให้ลูกค้าลงมาแล้วแบบ อะไรก็ไม่รู้อะ เหมือนกับแบบ
อือๆๆ
ไม่มีใครมาดูแล ทุกคนไม่ใส่ใจทุกคนถ้าเกิดเดี๋ยวดูพนักงานพี่จะแบบ
อืม ครับ
ให้ความสนใจลูกค้าทุกคน มาแบบดูแลนู่นนี่นั่นแล้วตอนสุดท้ายก็มาชวนเต้นรำมามีโชว์มีอะไรให้ครบหมดเลย
อืม ครับ
นะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ พี่ว่ามันทำให้เรือพี่เป็นเอกลักษณ์ ถึงแม้ว่าโอเคมันก็มีเรือหลายๆลำที่เอาไปเลียนแบบเหมือนกัน แต่ มันหลายหลายคนบอกว่ามันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะคะด้วยพี่ว่าด้วยใจของ พนักงานของพี่มากกว่า
อืม
ก็ต้องชมหัวหน้าเขาเหมือนกันระดับหัวหน้าของพี่เนี่ย
อือๆๆๆ
คือเหมือนกับแบบให้ใจทุกคนจริงๆเราก็แบบ มันถึงบอกว่าบางทีมันยาก
ครับ
การทำธุรกิจโดยเฉพาะด้านบริการ
อืม
มันต้องอยู่ที่หัวใจเลย พี่คิดว่าการที่ พี่กับพนักงานพี่ทุกคนเนี่ยเราบริหารงานด้วยใจ ลูกน้องพี่ตั้งแต่ที่เข้ามาตั้งแต่เปิดบริษัทคนแรกปัจจุบันก็ยังอยู่
อืม
ทุกคนยังอยู่หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับแบบ
ครับ
เราดูแลลูกน้องเหมือนครอบครัวเลย เราให้ใจเขาเขาก็ให้ใจเรา แล้วเราจะพูดเสมอว่าเราลงเรือลำเดียวกันไปไหนเราไปกันนะ
คุณเอกก็ดูแลผมมานาน 19 ปีครับ ก็คือยังไงก็ดูแลกันตลอด ก็คือต้องยอมรับว่าเจ้านายผมดีมาก ผมได้ลูกน้องผมทุกคนถึงจะทิ้งกันไปก็ต้องกลับมา
เพราะฉะนั้นทุกคนเลยแบบ ขนาดพี่ยังไม่เปิดอ่ะเขาก็แบบ คุณเอ๋ต้องสู้คุณเอ๋เรากลับมาเปิดกันเรามาช่วยกันซึ่งแบบ พี่บอกเลยว่าแบบเขาบิวพี่จนพี่แบบโอเคถ้างั้นเราสู้ไปด้วยกันนะทุกคนให้กำลังใจซึ่งกันและกันซึ่งพี่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบมาจนถึงทุกวันนี้
อืมคำว่าเรือสำราญคำว่า Dinner Cruise เนี่ยครับสำหรับทางธุรกิจของเราเองแล้วสำหรับลูกค้าเนี่ยความหมายมันคืออะไรเหมือนกันไหม
เวลาพี่พูดกับใครพี่จะใช้ว่าเรือสำราญเจ้าพระยาครุยส์เพราะพี่ไม่อยากให้คนรู้สึกว่าแบบ หุยมาล่องเรือ มาถึงก็กินกินกินเสร็จแล้วก็ลงไปพี่ไม่ต้องการให้เขาแบบนั้น พี่ต้องการให้2 ชั่วโมงของพี่เนี่ยเขาได้รับบรรยากาศทุกอย่าง ได้ความสนุกสนานได้ความอิ่มท้องได้บรรยากาศของสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เราก็คือเต็มอิ่มกับทุกๆอย่างที่เขาต้องการจริงๆ